ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio โดยเอิ้นปานรพี และเฮงวิชัย สนับสนุนโดย ดี แท็ก Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก
จะดีแค่ไหน ถ้านาฬิกาของคุณไม่ได้บอกแค่เวลา แต่บอกจำนวนที่ก้าวเดินและพลังงานที่คุณใช้ บอกอัตราการเต้นของหัวใจ และอายุสุขภาพที่แท้จริงของคุณ w e l l o g r a p h Wellness Watch นาฬิกาอัจฉริยะเพื่อสุขภาพ บอกนิยามใหม่ในตัวคุณ ดีไซน์หรูการันตีจากรางวัล ซี อี เอส สองพันสิบสี่ Innovations Design and Engineering Award w e l l o g r a p h จำหน่ายแล้วที่ iStudio Shop ทุกสาขา จะเลือกของขวัญที่ชอบต้องใช่ในสิ่งที่คุณเป็น ผมเลือก Dell ที่ทุกจินตนาการเป็นไปได้ด้วย All in One พี ซี ลุยสุดๆ กับขุมพลังแห่งความแรงใน gaming Notebook Enjoy กับไลฟ์สไตล์ที่ไม่หยุดนิ่งด้วยแท็บเล็ตและอีกมากมายที่ให้คุณเป็นไปได้ทุกแรงบันดาลใจเหนือสิ่งอื่นใดกับ On-Site Service รับประกันแบบซ่อมตรงถึงที่ เลือกซื้อ Dell ในแบบคุณวันนี้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ หรือคลิก เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดลไทยแลนด์ Dell powered by four Gen Intel Core ไอ ไฟว์ Processor
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio นะคะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับเอิ้นปานระพีค่ะ
ผมเฮงวิชัยครับ
ตอนเย็นๆก็พบกันได้ทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เวลาแบบนี้รถกำลังติด
อืม
ตอนนี้ฝนก็
เออ
ตก
แปลก
ปลอยๆ
แปลกนะ
แปลกยังไงคะ
เพราะคิดว่าหน้าหนาวแล้ว ไม่น่าจะมีฝนแล้ว
อ๋อเขาเรียกว่าฤดูเมื่อไหร่จะหนาวค่ะ
อ๋อ เหรอครับ โอเค โอเค เข้าใจตรงกันนะเพราะฉะนั้น
อ่าฝนก็ยังตกอยู่ถึงแม้ว่ามันมันเดือนอะไรแล้วเนี่ยมันธันวามันต้องหนาวไหมพี่เฮง
<chuckles> มันควรจะหนาวมาตั้งแต่ตุลาแล้ว
มันเคยหนาวมา แวบแวบสักแป๊บหนึ่งนะคะ
นะเออ
วันสองวันแล้วก็จากไป
นั่นสิครับ
ไม่เป็นไรค่ะถึงแม้อากาศจะเป็นยังไงประเทศไทยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเรามีอยู่สองฤดู
อืม
ไม่ใช่สามฤดู
ใช่ครับ สาม
ฤดูที่หนึ่งคือ
ร้อน
ฤดูที่สองคือ
ร้อนมาก
และฤดูที่สาม
ร้อนจุด ๆ ๆ นั่นเลยนะครับ <chuckles> อย่างงั้นนะครับ อะ ไม่ว่าจะอากาศจะเป็นอย่างไรจริง ๆ นะครับน้องเอิ้นครับ เรื่องราวของการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ เพราะว่ามันรอบตัวเรา เราก็ต้องหันมาดูให้มันรอบคอบนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อ่าอันนี้วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ
อีกแล้ว
มากจริงๆแต่มากซะจนหลายคนมองข้ามไปเลย
ใช่
เพราะใกล้เกินไปนะคะ
ถูกครับ อืม
อย่างเรื่องของประกันอุปกรณ์
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ Apple
อืม
เวลาที่เราซื้อหรือกำลังตัดสินใจจะซื้อ
อืม
มีอะไรบ้างล่ะ iPhone
ใช่ครับ
iPad
ใช่ครับ
iPod Touch
ถูกต้อง
มีคำถามมากมาย คือหลายคนทราบกันอยู่แล้วว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะ จะมาพร้อมกับประกัน หนึ่ง ปี
ใช่ครับ
บางทีคือพอซื้อมาเนี่ยเราจะไม่เห็นใบรับประกัน เพราะ
เออ
by default คือจะประกันให้เลยอัตโนมัตินะคะ
อัตโนมัติ
แต่ปัญหาก็คือ
ใช่ครับ
เราบางทีเราก็ไม่ได้จดว่าเราซื้อมาวันไหน
เป็นไปได้
แล้วเราก็จะจำไม่ได้ว่าหมดประกันหรือยังใช่ไหมคะ
ครับ ครับยกเว้นเป็นของขวัญ
อืม
ถ้าหากว่าสาวได้ของขวัญเป็น iPhone หก ก็จะจำได้วันนั้น
ค่ะ จริงเหรอคะ
ไม่ ไม่แน่ใจ
เอิญไม่จำ <laughs> เอ๊ยยังไง
เอ๊ย เป็นไฟต์บังคับไงครับ คนละกรณีกับคนอื่นครับ
โอ้
อา
เวลาได้เป็นของขวัญเราต้องจดใช่ไหมคะ
อาต้องจด ต้องจำ
ว่าเราได้รับมาในวันนี้วันที่เท่าไหร่โซประทับใจมากอะไรแบบนี้อ่า
อาถูกๆ ๆ ๆ ๆต้องคิดถึงคนให้ อา แบบนั้น
หรือคนที่ให้ก็ต้องจด เพราะจ่ายตังค์รูดบัตรไปวันนี้
อา ครับ ผอมต่อ อา แล้วยังไงต่อครับ หลาย ๆ คนอาจจะไม่จดจริง ๆนะ
ใช่จำไม่ได้นะคะและที่สำคัญหลายคนก็อาจจะไม่ทราบว่าประกันดังกล่าวนี้ครอบคลุมอะไรบ้าง
ครับจำไม่ได้ เออ โอ้ อันนี้สำคัญมาก
เห็นไหมคะว่าใกล้ตัวมากๆเลย
อืม
หลายท่านก็คงใช้อุปกรณ์
ต้อง
Apple อยู่ หรือคนวางแผนที่จะซื้ออุปกรณ์
ครับ
Apple นะคะก็มาฟังข้อมูลนี้กันสักนิดนึง
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นข้อมูลจากนิตยสาร คอม Today โดย เอ อาร์ ไอ พี นะคะก็ต้องขอบคุณ
ครับ
เอ อาร์ ไอ พี ด้วยนะที่ส่งมาให้เราอ่าใช่ส่งมาให้เราประจำนะคะ
นี่ก็เป็นพันธมิตรกับเรา เป็นพันธมิตรกัน ใช่แล้วครับ ก็เรื่องดี ๆ แบบนี้ครับ ถามว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ ถ้าไม่ได้ขับรถนะครับ อาจจะเริ่มพลิกหาแล้วว่า แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าโทรศัพท์มือถือ
อืม
หรือว่าตัวอื่น ๆ ที่ฉันซื้อมาเนี่ย มันประกันหมดเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ อืมพลิกดูหลังเครื่องเห็นไหม
ทำไงดี เออ มันไม่ ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไม่มีบอกอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
ง่ายนิดเดียวเลยค่ะคุณผู้ฟังเขาจะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปทำการตรวจสอบได้นะคะ
ครับ โอ้ ดีจัง
แต่ว่าก่อนจะเข้าเว็บไซต์นี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องหาให้เจอก่อนก็คือ serial number ของตัวเครื่องค่ะ
ครับ
หลายท่านก็อาจจะทราบกันอยู่แล้วแหละวิธีในการดู serial นะคะ แต่อันนี้ก็บอกเผื่อไว้
อือฮึ
สำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยลองดู
ใช่ครับ
ว่า serial number ของเครื่องเราเนี่ยเบอร์อะไร วิธีการนะคะง่ายๆเลยหยิบมือถือของคุณขึ้นมานะคะ iPhone iPod iPad นะคะหยิบขึ้นมาปุ๊บเข้าไปที่
ครับ ครับ อืม ครับ ปึ๊บ
Setting นะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็เลือก General
อืม
จากนั้นก็เลือก About แล้วก็เลื่อนหน้าจอลงมาค่ะก็ตึ๊ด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 ลงมา
ครับ
เจอคำว่า Serial Number
โอ้ เจอแล้ว
กดเข้าไปเลยค่ะ
ครับ
พอกดเข้าไปปุ๊บนะคะ ตรงช่องที่เขาเขียนว่า serial number เนี่ย เราก็จะได้เห็นหมายเลขของเครื่องเราแล้วว่าเราคือหมายเลขอะไรนะคะ ก็จะเป็นเลขหลายๆหลักนะคะ
อา ครับ
พี่เฮงกดเจอแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อะ ต่อไปเลยครับ สนใจ ทีนี้พออย่างงี้ปุ๊บ เราต้องก๊อบปี้เอาไว้ใช่ไหมครับ Serial Number ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ หรือว่าเราจะใช้วิธีจดไว้ก็ได้นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา
ครับ
เข้าเว็บไซต์นะคะ
อา
ถ้าหากว่าเราเปิดอยู่บนมือถือของเราเองอันนี้เราก็
ครับ ครับ
copy serial number แล้วไปแปะได้เลย แต่ถ้าเราจะไปเปิดบนคอมพิวเตอร์
ได้เลย ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องใช้วิธีจด
อา
หรือว่าเราก็หยิบเอาโทรศัพท์ไว้ข้างๆนะคะแล้วเราก็กรอก
ครับ
serial number นี้ลงไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ
ครับ
ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นี้นะคะ ก็คือ self solve dot apple dot com สะกดแบบนี้นะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
S E L F S O L V E apple dot com นะคะ
อือฮึ
ถ้าใครฟังไม่ทันไม่ต้องไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดให้ดูในเว็บไซต์
ครับ
ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะก็เข้าไปดูกันได้
ใช่แล้วครับ
แต่ตอนนี้ฟังไปเพลินๆก่อน
อา ครับ
self solve dot apple dot com จากนั้นค่ะ ก็ไปกรอก serial number ลงไป แล้วก็กดปุ่ม continue นะคะ
ครับ
จากนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอแสดงสถานะการประกันอุปกรณ์ของเราขึ้นมา แล้วก็ดูตรงหัวข้อนี้ค่ะพี่เฮง
ครับ
Repairs and Service Coverage
แปลว่าความควบคลุม เอ๊ย การครอบคลุมเรื่องของการให้ประกันใช่ไหมครับ
การซ่อมการ service ต่างๆ ว่าจะ cover นานแค่ไหน
อืม
จะครอบคลุมนานแค่ไหนนะคะก็คือจะบอกระยะเวลาประกันนั่นเอง
ครับ โอเค
เรายังเหลืออีกกี่เดือน ก็จะบอกไว้ตรงนี้นะคะแต่ถ้าขึ้นมาเขียนบอกว่า
เออ ครับ ครับ
expired
ก็
แปลเป็นไทยว่า
แปลว่าหมดแล้ว <chuckles> หมดแล้วครับ
หมดอายุแล้วนะคะอันนั้นก็แปลว่าหมดระยะเวลาประกันแล้วนั่นเองค่ะก็ทำใจนะคะ
ประกันหมด ครับ
หมดแล้ว
อืม
แต่ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากพี่เฮง
ใช่ครับ ข้อนั้นก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะ แล้วเขาอยู่ในประกันหรือไม่
อ่าจะครอบคลุมอะไรบ้าง
หลายคนทีเดียวโดยเฉพาะคนสวยจำนวนไม่น้อยทีเดียว ชอบทำมือถือตกห้องน้ำในโถเลยทีเดียวเชียว นะครับ
หมายถึงใครคะพี่เฮง
ก็มีเยอะนะครับน้องเอิ้นครับ
โอ้มันไม่ใช่คนเดียวหรอก
อย่างนั้นน่ะ
เขาก็ทำตกน้ำกันทั้งนั้นแหละ
อา ทำตกพื้นก็ได้
อ่า
หน้าจอแตกหรือ อุ๊ย นี่ iPhone หก ระวังนะน้องเอิ้นนะ
โอ้ยมันลื่นด้วยอ่ะ
ต้องระวังมันบอบบางมากเลยทีเดียว
จะบอกว่าดีไซน์นี้มันหลุดมือง่ายจังเลยอะค่ะ
นั่นเลยครับ
แปว
<chuckles> แล้วมีรอยบิ่น มี โอ้ หลาย ๆ อย่าง อันนี้แหละครับ
อืม
มันจะอยู่ในประกันหรือไม่
คำตอบก็คือไม่อยู่นะคะมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการใช้งานของเรา
ครับผม ใช่
ทำตก
อา
เราทำตกเองนี่
ครับ
ตกน้ำ
อืม
ก็ใครจะมาทำล่ะ Apple เขาทำหรือเปล่าไม่ใช่
ครับ เปล่าอา เห็นไหม
ดังนั้นเนี่ยนะคะ ประกันที่จะครอบคลุมก็คือแปลง่ายๆเลย ก็คือประกันที่ความเสียหายที่เกิดจากตัว
ครับ
Apple เอง คือเกิดจากอุปกรณ์เองเป็นข้อบกพร่องของ
อืม
Apple เอง อย่างเช่น ปุ่มโฮมกดไม่ได้
อ๋อ
หรือว่าหน้าจอมีจุดสีดำ
ครับ
ลำโพงเสียงเบาผิดปกติแบตเตอรี่หมดเร็วผิดปกติแบบนี้นะคะ
อา
แล้วเวลาเขาประกันเนี่ย เขาจะรับประกันทุกอย่างที่อยู่ในกล่องเลยนะคะพี่เฮงเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ครับ ทุกอย่างเลย อ๋อ อุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยหรือเปล่าอ๋อ
ใช่สายชาร์จแบตเตอรี่ในเครื่องนะคะ
ครับ อา
แล้วก็ตัวเครื่องแต่ตัวกล่องกระดาษเนี่ย <laughs> คงไม่เกี่ยวนะ
ครับ ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากรู้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถใช้สิทธิ์ที่เรามีได้
ใช่ค่ะ
แต่น้องเอิ้นครับ ถ้าหากว่าสมมุติว่าไป เขาใช้ว่าเครื่องหิ้ว ไปซื้อมาจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
สิทธิ์ต่าง ๆ ที่เราคุยมาทั้งหมดนี้ได้หรือไม่ได้ครับ?
เราจะเอาเข้าไปเคลมประกันในศูนย์ในประเทศไทยไม่ได้อะสิคะ
อืม
ก็ ก็คือเอาไปซ่อมได้นะ แต่ประกันมันจะไม่ ไม่ครอบคลุมให้ เพราะว่าเขาก็ได้ระบุเอาไว้นะคะว่า
ครับ
เอ่อ การที่เราจะไปรับบริการหลังการขายเนี่ยซื้อที่ไหนให้นำไปซ่อมที่นั่น ถ้าเป็นเครื่องที่ซื้อมาจากต่างประเทศก็จะไม่สามารถใช้การประกันในประเทศไทยได้
อ๋อ ครับ
ข้อนี้แหละก็คงจะพอตอบได้นะคะว่าทำไมเราถึงพยายามที่จะแนะนำว่าการจะซื้อพวก iPhone หรือว่า iPad มาจากต่างประเทศเนี่ยรอดีกว่า
อืม ใช่
รอให้เข้าไทยอย่างเป็นทางการดีกว่า เพราะว่าจะได้รับสิทธิ์ในการประกันด้วยนะคะ
ครับ ในขณะเดียวกันก็ทำให้เรามีเวลาในการเก็บเงินด้วย ใจเย็นนิดหนึ่งไม่ต้องรีบซื้อ
<laughs> อ่าหรือว่าได้รออ่านรีวงรีวิวก่อนว่าดีหรือยัง
<chuckles> อาถูกๆ <chuckles>
หรือว่ารอให้เพื่อนเป็นหนูทดลองใช้ไปก่อน
ๆอา ใช้ไว้ก่อน
ถ้าไม่ดีเราก็จะได้ไม่ซื้อไงคะ
ถูกต้องครับเออนะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะที่นำมาฝากกันเป็นเรื่องใกล้ๆตัวค่ะ
ครับ ครับ เอาละครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการเผยแพร่สถิติที่แพร่ทางเว็บไซต์ของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ หรือว่า ไอ ที ยู นะฮะ เปิดเผยว่าปัจจุบันนี้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกกว่า สามพัน ล้านรายแล้วนะฮะเพิ่มขึ้น
ค่ะถือว่าเพิ่มขึ้นนะคะหกจุดหกเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ โอ้ เยอะทีเดียว
เอ่อ แต่ก็ยังมีอีกกว่า
นะฮะ
สี่พัน ล้านคนค่ะ ที่ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ แอฟริกาเนี่ยนะคะ เป็นภูมิภาคที่มีอัตราผู้ใช้อินเทอร์เน็ตต่ำที่สุด
ครับ
คือมีเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนในทวีปเลยนะคะ อันนี้คือนับเป็นทวีปนะไม่ใช่ประเทศที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ
โอ้โฮทั้งทวีปเลย ครับ อืม ในอนาคตครับ เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตนี่จะครอบคลุมในพื้นที่ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตยากที่ว่ามานี้ด้วยนะฮะ ให้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึง
อืม
มีโครงการของ Google นะฮะ ที่เขาปล่อยบอลลูนนะฮะ
ค่ะ
ไปกระจายสัญญาณ Wi-Fi
อ่า เพื่อจะช่วยให้คนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น Facebook เขาก็มีนี่พี่เฮง
อา เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะฮะ มีเหรอครับ เขาบอกว่าไปซื้อเครื่องบินโดรนเลย นี่ฟังน้องเอิ้นบรรยายเห็นโดรนแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ใหญ่โตโอฬารทีเดียวนะฮะ แล้วเขาบอกว่าเป็นโดรนพลังแสงอาทิตย์ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าลำฮะ
อืม
ในการบินกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับทางแอฟริกาและประเทศที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตยาก
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือของทาง Google แล้วก็ Facebook นะคะ เพราะว่าทั้ง Google และ Facebook เนี่ย เอ่อ เขาก็พยายามที่จะให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกันได้มากๆ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ใช่ ใช่
เพราะว่าบริการของเขา
ครับ
ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับ
ถ้าคนยิ่งใช้เยอะมันก็ยิ่งดีต่อทั้ง
เยอะ
Google ทั้ง Facebook แต่ในขณะเดียวกันคนก็ได้ใช้ด้วยก็ถือเป็นเรื่องดี
แล้วเขาก็ ใช่ ดี เขาก็ดูหุ้น ราคาเขาก็จะขึ้นนะ
มันเกี่ยวเนาะ
อืม <chuckles> นะนะ
เกี่ยวเนาะ ใช่
อย่างนั้นเลย <chuckles>
อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลเบื้องหลังนะคะ
ครับ
อ่าสำหรับรายงานสถิติต่างๆ
อา
เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็โทรคมนาคมนี้นะคะ
ครับ
ก็ถ้าใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม เช่นเดิมนะคะ
ครับ ก็มีอีกข่าวหนึ่งเก็บท้ายนิดหน่อยนะฮะ
ปิดท้ายกันซะหน่อย ค่ะ
น้องเอิ้นครับเวลาถ่ายรูปเนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีอุปกรณ์ใช่ไหมฮะ ทำเซลฟี่นะ
ค่ะ อ่าไม้เซลฟี่
นะฮะ อืม
เป็นอุปกรณ์ฮิตของสาวๆ
ใช่
และเดี๋ยวนี้หนุ่มๆ หลายคนก็พกติดตัว
ดีมาก
บางคนพี่เฮง
ทำไมครับ
เอิ้นเห็นเขาแต่งชุดราตรีหรูสวยงามมากไปงาน
อา ยังไงครับ
แต่เขาถือไม้เซลฟี่ไปด้วย
<laughs> อ้าว มันจำเป็น มันกลายเป็นอุปกรณ์จำเป็น
มันกลายเป็นอุปกรณ์ตกแต่งอย่างหนึ่ง
เออ แบบนั้นเลย
เออบางทีแต่เราก็รู้สึกว่า
นะครับ
เอ๊ะ มันก็ดูไม่ค่อยเข้ากับชุดไหม
ไม่ถึงนาทีนั้นไม่แคร์แล้วนะฮะอ่ะแล้ว
เออจะได้ถ่ายเซลฟี่กันได้สวยๆอืม
บ้านเรานี่อิสระเต็มที่พกไปเหอะที่ไหนก็ได้แต่ว่าที่เกาหลีใต้เขาบอกว่ามีปัญหานะฮะ
ค่ะ ค่ะไม่น่าเชื่อค่ะ
นะฮะอย่าพกไปนะเออ
ฟังแล้วจะตกใจคือถ้าดูแค่พาดหัวนี่ถึงขั้นตกใจนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยรัฐบาลเกาหลีใต้เข้มสั่งแบนไม้เซลฟี่หรือว่าที่เราเรียกกันว่า
อืม ฮะ
selfie stick เนี่ยนะคะ
ครับ
ฝ่าฝืนปรับสามสิบล้านวอนหรือจำคุกสามปี
โอ้โฮ
อุ้ยตกใจเลยอะไม่กล้าถือไม้เซลฟี่เข้าประเทศเลยแต่ว่าต้องดูรายละเอียดสักนิดนึงค่ะ
อัน อย่างนั้นเลย <chuckles> ไม่ได้เลย ทำไมอะครับเหตุผล ครับผมเขาบอกว่าในส่วนของอุปกรณ์นี้นะฮะมันเป็นแบนครั้งนี้เพราะอุปกรณ์ในส่วนของรีโมทชัตเตอร์นะครับที่เชื่อมต่อมือถือเนี่ยด้วยบลูทูธมีการปล่อยคลื่นวิทยุจากอุปกรณ์ตัวนี้ครับ
อืม ค่ะ
เลยกลายเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ต้องใช้คลื่นวิทยุด้วยการนำเข้าแบบถูกตอกไอ้ถูกถูกต้องนะฮะ
อืม มาจากจำหน่าย
ใช่ครับจะต้องมีการตรวจสอบและออกใบอนุญาตตามกฎหมายของเกาหลีใต้ครับ
อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอะนะคะ
นั่นเอง
คือบางประเทศเนี่ยอะไรก็ตามที่ใช้สัญญาณวิทยุเนี่ยเขาจะต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็ขออนุญาตก่อน
ครับ อ่าต้องขออนุญาต
ดังนั้นไอ้ที่เขาห้ามเนี่ยคือห้ามอุปกรณ์ที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบถ้าเป็นไม้เซลฟี่ไม่มีปุ่มชัตเตอร์ที่มีคลื่นแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
โอเค อ่า ครับอ่านะครับ
อ่าก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ
โอเคครับอ่าแล้วครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะเราส่งคนลาไปก่อนขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง on radio โดยเอิ้นปานระพีและเฮงวิชัย สนับสนุนโดย ดี แท็ก Accelerate สนับสนุนสตาร์ทอัพไทยก้าวไกลสู่เวทีระดับโลก